ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ มาส่งกระติบข้าวให้ FC นะคะ วันนี้ มาส่งเคอรี่นะคะ เดี๋ยวเอาที่อยู่ก่อนนะคะ อารีรัตน์ยอดกระโทกนะที่อยู่ตามนี้เลยเนาะภาษาก็เขียนแบบไวๆนะคะ ไม่รู้เพื่อนจะอ่านออกหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวอ่านไม่ออกก็ค่อยเขียนใหม่นะคะ อันนี้ก็จะมีข้อมูลภาษาอยู่เนาะเบอร์โทรคนส่งนะคะคือเขาจะเข้าคอมเลยนะคะ เข้าในคอม เข้าไปก็จะมีเบอร์โทรมีอะไรภาษาอยู่ในนั้น เพราะว่าภาษามาส่งบ่อยนะคะ ส่งข้าวส่งอะไรไปให้แม่นะคะ ก็อยู่ข้างตลาดวานอนนะคะ ก็เยอะเลยตลาดสดมาประมาณไม่ถึง100 เมตรนะคะ กระติบข้าวนะคะ มาส่งให้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่อารีรัตน์นะคะ ว่าแกโอนเงินมาให้ตั้งแต่วันก่อนแล้วนะคะ เมื่อวานก็อย่างที่ภาษาบอกนั่นแหละ มากลับจากนาบ่าย 2 โมงนะคะ ตอนแรกว่าไปส่งกับเสือนะคะนึกว่าป้าแตนแพ็คของนะคะเมื่อวานก็พอดีแอดมินหยุดนะคะ ก็เลยไม่ได้ส่งออเดอร์มาเนาะก็เลยไม่ได้แพ็คของส่งนะตอนแรกภาษาว่าจะไปส่งไปรษณีย์พร้อมเสือนะคะ ก็เลยกลับมาบ่าย 2 โมงนะคะ ว่ามาส่งอยู่ไอ้ GNP ตรงกุดเรือคำนะคะ FC มาถึง2 โมงเขาบอกปิดแล้ว <laughs> ปิดระบบแล้วส่งไม่ได้นะ ต้องรอส่งพรุ่งนี้ว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่ามันเข้าระบบไม่ได้เพื่อนว่านะเพื่อนปิดแล้วนะ ก็เลยวันนี้ก็เลยเข้ามาวานอนเลยนะคะทีเดียวเลยเนาะเพราะว่ามันจะได้ส่งไปเลยเนาะเดี๋ยวไปที่นู่นเดี๋ยวก็ไม่ทันอีกนะคะ ก็เลยเข้ามาส่งที่วานอนนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปจำปาดงนะคะ มาส่งของให้ FC ก่อนนะคะ กว่าจะเสร็จก็นู่นแหละเที่ยงนะคะ เที่ยงพอดี <laughs> เมื่อกี้ก็มีตั้งด่านเนาะภาษาก็เลยขี่เลี่ยงอ้อมไปทางนู่นนะคะ ก็รอเพื่อนก่อนเนาะเพื่อนยังไม่มาเปิดร้านนะคะ FC ก็มาส่งที่เคอรี่นะคะ ส่งเคอรี่นะคะ นี่เลยนะคะ
เข้ามาธุระเหรอครับวันนี้
มานี่แหละมาส่งกระติบข้าวนี่แหละ <laughs> จ้ะมาบ่อยวานอน <laughs> เกือบทุกวัน กล่องพอดีเลย
เบอร์ผู้ส่งเปลี่ยนไหมครับ
ชื่อผู้ส่งไม่เปลี่ยนค่ะ ชื่อเดิมค่ะ
เปลี่ยนเบอร์ไหมครับ
ไม่ได้เปลี่ยนค่ะ
ครับ เป็นเบอร์อะไรนะครับ
087
ครับผม
915
ครับผม
3085
ดูนะครับ 98 98 9
เสร็จเรียบร้อย
พรุ่งนี้ ให้ปลายทางรอรับโทรศัพท์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ต่อกันไม่ได้ ไม่คุ้มหรอครับ
ใช่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะไปตลาดต่อ แวะตลาดก่อนส่งให้เรียบร้อยนะคะ พรุ่งนี้รอรับ โทรศัพท์ด้วยนะคะ ถึงไวนะคะ FC Kerry นะคะ ส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ก็อันนี้เราก็ส่งขนาดส่งธรรมดาไม่ได้ส่งด่วนนะคะ พริกแพงนะ FC ช่วงนี้ ผักบุ้งผักบุ้ง ผักสด กะหล่ำ20โอ้เอาไปคั่นส้มผักบ่ ผักกำละ10 บาท20 บาทนะ ผักกำใหญ่มากนะคะ ของทะเล มะพร้าวน้ำหอม15 บาทนะคะโอ้ มามอไซค์กับเอาไปบ่ได้ละพี่น้องมันหนักนะคะ เดี๋ยวเลาะดูก่อน เอากระหล่ำไปทำผักดองบ่อุ้ยขนาดปาดคือลำใหญ่แท้ ผลึกพี่น้องกำละ20 บาทนะคะโอ้ใหญ่มาก หน่อไม้สดก็มีนะคะ โอ้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลนะคะ สดๆเลยนะคะ โอ้ ปลาหมึกสดมาก ปลากุ้งตัวใหญ่ สดๆเลยนะคะ
แต่ว่ากาใส่โฟมซื่อๆเพราะว่ามันจะเฮ็ดง่ายกว่าใส่ดิน
งามแท้เนาะพุ่นนะโอ้ยกำละ 20 บาทพี่น้อง
ใส่ดินนี่ เทื่อมันสิใหญ่เนาะ
พุ่นนะ
อันนี้เราใส่โฟมเรา
โอ้ย
เลี้ยงคือ เฮาสิใส่กล่องนี่ล่ะ
20 บาท <laughs> ข่อยผัดกินบ่เป็น <laughs>
เลี้ยงคือเราสิใส่กล่องนี่ล่ะเราก็เลี้ยง
สะอ่อนมันงามเป็นตะกรอบเนาะ กรอบปาดอันนี้ก็ได้
เมื่อวานนี้มีอยู่เมื่อวานนี้มีอยู่มื้อนี้
ปาด มายาวคักแท้อันนี้พุ่นนะโอ้ย
มี
ผลึกแท้ สะออนผัก FC เอ้ยผักกำละ10 บาทบ้านเรานะคะ บ่หวาดบ่ไหวกินบ่หวาดบ่ไหว ตลาดใหญ่อยู่นะคะ ตลาดวานอน โอ้ร้านโทรศัพท์พระเจ้าก็เปิดเพลงสนั่นอยู่ ปลาทูยังไม่มาขายนะคะ วันนี้ ไปดูกะหล่ำก่อน มันถูกเราก็จะซื้อไปทำผักดองนะคะ ทำผักดองไว้กิน โซนนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ FC โลละ80เดี๋ยวบิ๊กมาก่อนค่อยมาซื้อนะคะ เพื่อนก็ชอบกินอยู่เนาะแต่ก็ยังอีกหลายวันเนาะกว่าจะมา วันที่19นะคะโอ้ยกะหล่ำคือหัวใหญ่แท้
ลำบ้านค่ะสวยๆ
ป้าเทจังใดสิกินเบิดบาทนี่
โอ้ยกับพาเครื่องละพี่
<laughs> หัวเท่าใดล่ะนี่
เนี่ย 40 บาทเนี่ยคุ้มค่า
โอ้ ยผลึกเนาะ
เฮาก็จังสิไปใส่ตู้เย็นไว้กรอบดี
ป้าดมันคือหัวใหญ่คัก
งาม ลำบ้านเฮาเนาะแม่นดี
เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน
เนี่ยผักกาดเนี่ย สดใหม่ด้วยนะ
อันนี้มีอยู่ดอกกะหล่ำ อ๋อดอกอันกวางตุ้งนะ กินอันนี้ก่อน
20
ตะโก คิดถึงพระนะคะ FC พระโนเนาะต้อง มาตลาดกินตะโก้ตลอดนะคะ ตอนผักพี่น้องกำละ10 บาทปาดปลูกจังคืองามแท้คนน่ะ <laughs> ผลึกเนาะ ยามแพงว่าซั่นกำละ
ผักบ้านเฮาค่ะ
โอ้ยงามงามงามพี่น้องพุ่นน่ะกำละ10 บาทผักตั้งโอนะคะ กำหนึ่งไปไว้ใส่ต้มนะโอ้สวยสวย พุ่นน่ะผักชีลาวก็10 บาทนะคะ ผักชีบ่มีแต่ต้นหอมเนาะ สอน10 บาทนะ โพดโพ ผักกำละ10 บาท
กำละ10 บาทก็น่าซื้อนะคะผักบ้านค่ะ
ใช่โอ้ผักบานๆเด้อพี่น้องคนนะ10 บาทนะคะมีแต่กำใหญ่ๆ มาสะออนแต่ผักพี่น้องผักสลัดนะคะ โอ้ยขนาดเพิ่นก็ได้นะ ผักกาดขาวจักหัวจักบาทบุ กะหล่ำ ผลึกเนาะ หัวละ20เนาะ20 20 ป้าดหัวละ20 บาทเด้อพี่น้อง อยากไปคั่นส้มเนาะ แต่ว่าบ่มี
10 บาทคันใส่ผักบัวจังแซ่บ
แมน
ใส่กำเดียวก็พอแล้วพอมันหอม
กำจักบาท10 บาทบ่ ผักบัวไปใส่นะ
ใส่ซอง
ใส่สองใส่ผักบัวหลาย
มันน่ะใหญ่หวาน20 30เนาะ30
โอ้สะออนเนาะผักสลัดก็ได้
10 บาท
ผักกำละ10 บาทเด้อพี่น้องพุ่นนะตลาดวานอนนะมีแต่กำใหญ่ๆพุ่นนะ10 บาท 10 บาทหมดเลย พอดีเห็นกะหล่ำนะคะเอาไปทำผักดองนะไปคั้นส้มนะคะ พุ่นนะอันนี้ก็ผักชีกำละ10 บาทโอ้ ผลึกพะโล